สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ FC ช่องคุณครูแมวเหมียวนะคะ สวัสดีวันที่ 29 เมษายน 2568 นะคะ ทักทาย โอ้ มื้อนี้สดชื่นเย็นสบายเด้ เพราะฝนตกยังปรอยๆ อยู่ เป็นนางเอก MV อยู่นะคะ ก็ออกกำลังกายตอนเช้าคู่มื้อคู่มื้อนะคะ เพื่อหยังบ่ รักษาสุขภาพเจ้าของให้มีแฮงเบิ่งหมอลำว่าซั่น <laughs> มีแฮงเบิ่งหมอลำคือแม่จ๋านะคะ มื้อนี้ขอนินทาแม่จ๋าโดยเฉพาะเลยเด้อ ไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานอยู่ทางกรุงเทพฯ ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆ แล้วล่ะนะคะ ไปซะกับบัดนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงมื้อคืนอยู่ทางใกล้ๆ บ้านยายจ๋า ห่างจากบ้านพักของเพิ่นน่ะ 11 กิโล อ้าว ยายจ๋าก็เตรียมการไว้อยู่ดอก เห็นเตรียมเสื้อมานะเพชรบ้านแพง <laughs> เสื้อเสาเอกเสาโทไปเบิ่งหมอลำ ป๊าด งึดใจ งึดใจนะคะ ไปทางใดก็หัวใจเป็นหมอลำเนาะแม่จ๋า อันต้องยอมเด้ อันด้วยความที่สนิทกันกับเพิ่นนะ คุณครูต้องบอกว่าสนิทกันกับเพิ่น สนิทกันทางออนไลน์ จนมีโอกาสได้เจอกัน ตัวจริงแม่นอีหลีค่ะ จักฟ้อนจักฮ้องนะคะ ม่วนแล้วก็แจกทิปนี่ โอ้ย ตั้งแต่วินาทีแรกยันวินาทีสุดท้ายเต้ยลา กลับมาบ้านยังบ่นอนได้เฮ็ดเวียกต่ออีกนะคะ ขนาดนี่คือแบบร่างกายมันแข็งแรงอีหลี บ่มีเหน็ดบ่มีเหนื่อยนะคะ ต้องออนซอนนะคะ ก็ให้เพิ่นดังๆ ปังๆ <laughs> มันๆ หมายถึงศิลปินเด้ ดังๆ ปังๆ มันๆ นะคะ จากแม่จ๋าตลอด ให้แม่จ๋ามีแฮง มีแรงไปแบบนี้ อันนี้ต้องงึดใจเพิ่นอีหลีเด้ มาเว้าพื้นว่าเพิ่นไปหยังก่อ ไปเบิ่งหมอลำทางไหนเนี่ย อยู่เมืองอุบลนี่มา 10 งาน สมมุติว่าเดือนละมา 10 งาน แม่จ๋านี่ บางครั้งนี่ 10 งานเลยนะ ลางเทื่อก็จั่งแปดจั่งเก้านี่น้อยครั้งนะคะ โดยเอาโดยเฉลี่ยเลยคือ 80 เปอร์เซ็นต์ แม่จ๋าไปเบิ่ง คันมีรถพาไปนี่คือไปแน่นอน แต่เพิ่นน่ะมีแต่รถมันขับบ่เป็น ต้องอาศัยคนอื่น บางทีก็จ้างเขาเจ้าขับรถพาไปแล้วก็มาฮับเอายามมื้อเช้า นี่คือการลงทุนของเพิ่น ไปแจกทิป โอ้ย FC เพิ่นก็คือหมอลำเด้ เอิ้นทักแม่จ๋า แม่จ๋า โอ้ย มา บางคนนี่ถึงขั้นตกอกตกใจว่าแม่จ๋ามาได้จั่งใด มาแม่นอีหลีอยู่บ่ เพราะว่าคันอยู่ทางสกล เอ้ย ทางอยู่ทางอุบลนี่คือเรื่องปกตินะคะ คือเรื่องปกติที่เพิ่นไปอยู่แล้ว บ่ เพิ่นสิมักที่สุดคือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่เพิ่นไปประจำนะคะ วงอื่นเพิ่นก็ไปอยู่ดอก แต่ว่าก็บ่ได้ถี่ บ่ได้ดูปานนี้ คือสองวงนี่คือเพิ่นบ่พลาดเลย เพิ่นบ่มีลูกฮักเด้ วงหนึ่งเพิ่นก็มีน้องมานะ วงสองเพิ่นก็มีน้องเอกชนวรินทร์ แม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็ไปให้กำลังใจตลอด เอา เว้าพื้นต่อ อยู่สกลนี่ เอ้ย อยู่สกล อยู่อุบลนี่ ไปเกือบทุกงาน ศรีสะเกษก็ไป ไปเซอร์ไพรส์น้องเอกชนวรินทร์ตอนนั้นก็ได้ ฝนตกฝนรินก็ไป ฟ้าฮ้องก็ไป <laughs> อยู่ทางศรีสะเกษก็มีหลานอยู่ ก็แห่ไปทางขุขันธ์ไกลๆ ทุกคนก็ต้องตกใจแหละเนาะ ว่าไปได้จั่งใด และอีกอย่างเคยมาเบิ่งหมอลำฮอดเมืองสกลนครพุ้นแหละ มาเบิ่งหมอลำอยู่สกลนคร มาหาคุณครู พาคุณครูไปเบิ่งหมอลำ ป๊าด โพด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  แม่จ๋า ไผสิว่าโพดก็ว่าโพดได้ เพิ่นมักเนาะ ความสุขของเพิ่น ศิลปินที่พบพ้อเพิ่นเห็นแม่จ๋าก็ฮู้โตเลยว่า แม่จ๋าไปมื้อนั้นก็ต้องหมานแน่นอน อย่างน้อยก็ได้ทิปมือด้านหน้าเวที บางคนก็ได้มาลัยว่าซั่น พาดนะคะ เอาพื้นบ่เบิดเด้ บัดนี้ไปกรุงเทพฯ สาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนนี่แสดงใส่อยู่อ้อมน้อยอ้อมใหญ่ เพิ่นนั่นว่า อยู่ไสก็ได้ อยู่ไสก็ไปนะคะ ก็ไปเมื่อคืนนี่ไปหามานะ ไปเจอแม่ตุ๊ก แม่เดือนบ่ โอ้ย ม่วน ถ่ายรูปมาอ้างคุณครูแต่อันหัวค่ำพุ้นละนะ ก็ดีใจนะ โอ้ย แม่ตุ๊กเท่ขนาดเพิ่นว่า แม่เดือนก็น่าฮักว่าซั่น โอ้ย มีแต่คนตาฮัก แต่อีกคนหนึ่งผู้ใดเนาะ ครูก็บ่แน่ใจนะคะ เว้าถ่ายรูปกอดคอกันเพิ่นพุ้นเด้อ มา <laughs> แล้วก็ขออนุญาตแม่จ๋าเอาภาพ เอาคลิปหลายๆ คลิปที่ส่งมาเนี่ย มาอันเว้าให้หมู่ฟัง ให้หมู่ออนซอน ความเป็นแม่พญา FC นะคะ เป็น FC ของวงหมอลำนะคะ บ่ว่าจะเป็นศิลปินที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงอีกเด้ โดยเฉพาะน้องมานะนี่ทั้งกอดทั้งหอมเอาหอมเอานะ น้องเอกชนม์วรินทร์ เสร็จแล้วบัดนี้ก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่ง ส่งคลิปมาให้เบิ่ง โอ้ย ของแท้จริงๆ แม่จ๋า แม่จ๋า ของแท้ ของแท้นะคะ โอ้ย นะคะ ยอมใจ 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 ด้วยความฮักความแพงก็ชื่นชมเด้อ ดีใจที่ไปเจอแม่ตุ๊กตัวจริง ดีใจที่ไปเจอแม่เดือน แล้วก็แม่อีกหลายๆ คนนะคะ พ้อกันนะคะ ด้วยความรู้สึกที่ดี มีความรู้สึกเป้าหมายเดียวกันนะ แม่ตุ๊กนี่เป็นคนเท่ๆ นะคะ เจอกันแล้วน่ารัก น่ารัก น่ารักเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> มีโอกาส <coughs> ก็ได้เจอกันคือเก่านะคะ ด้วยความฮักความแพง เอามาเว้านินทายายจ๋ากับลูกๆ ที่เพิ่นฮักเพิ่นแพงไว้เพียงแค่นี้ก่อน วงสอง อย่าลืมเด้อแม่จ๋า มื้อแลงนี่อยู่ลพบุรี ถ้าเกิดยายจ๋าไปนี่ก็ ปู๊ย จักสิกดไลค์ให้ 100 เทื่อ 1,000 เทื่อพุ้นละเด้อ อยู่ลพบุรี เพราะคันแม่นมีผู้พาไป ไปแน่นอนนะคะ ก็รอลุ้นเบิ่งว่ามื้อแลงแม่จ๋าจะไปบ่ค่ะ ฟังเพลงม่วนๆ ถ่ายคลิปกับภาพบรรยากาศของแม่จ๋าน่ารักน่ารักกันแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ
นักสู้ผู้ผ่านจากบ้านจากเรือนมา ไกล ตั้งปณิธานเอาไว้ ในใจอยากเป็นหมอลำรูปผมไม่หล่อเนื้อตัวทั้งแหล่ ทั้งดำยังมีเสียงพอช่วยคำเป็นใบเบิกทางสร้างฝัน ไหว้ปู่ผู้พานลูกหลานสิมาขอพร กราบปู่กราบย่าขออ้อนแม่พ่อพี่น้องทางบ้าน บักลาไปเด้อไปเป็นหมอลำอย่างที่ต้องการ ได้ดีสิมาสร้างบ้านบ่ลืมผู้ผ่าน สกล อดเอาเด้อลา คำเว้าคำจายามมิน แม้นเพียงได้ยินคำบุรีนี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคนด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัยหมอลำน้องใหม่คนนี้ ฝากไว้ในใจ FC คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หักผมสักหน่อยหักผมสักนิดอย่าคิดเปลี่ยนแปลงกราบแฟนทุกหนทุกแห่งด้วยความหักแพงผู้บ่าวผู้พาน อดเอาเด้อลา คำเว้าคำจายามมิน แม้นเพียงได้ยินคำบุรีนี้อย่าไปสน สร้างเงินสร้างงานย้อนเฮาหมอลำคนจน เอาให้ชนะใจคนด้วยผลงานด้านศิลปิน ผมมานะชัยหมอลำน้องใหม่คนนี้ ฝากไว้ในใจ FC คนดีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฮักผมสักหน่อย ฮักผมสักนิด อย่าคิดเปลี่ยนแปลง กราบแฟนทุกหนทุกแห่ง ด้วยความฮักแพง ผู้บ่าวผู้พาน